Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ ผมน้องเวและเพื่อนๆตัวแทนนักเรียนระดับอนุบาลครับ โรงเรียนดอนบอสโกวิทยายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ค่ายนักวิทยาศาสตร์น้อยครับ วันนี้พวกเราได้มาเข้าร่วมกิจกรรมการเข้าค่ายนักวิทยาศาสตร์กันครับ ซึ่งพวกเราจะทำการทดลองเรื่องยาสีฟันงวงช้างครับ และถ้าพวกเราพร้อมกันแล้วมาชมกันเลยครับ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในห้องทดลองกันแล้วค่ะ และเรื่องที่ทำการทดลองในวันนี้ ก็คือเรื่องยาสีฟันงวงช้างค่ะ ซึ่งเป็นการศึกษาทดลองเกี่ยวกับการเร่งปฏิกิริยา และการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีค่ะ โดยจะนำวัสดุอุปกรณ์ สารเคมีที่หาได้ง่ายในยุคปัจจุบันค่ะ มาใช้ในการทดลอง การทำยาสีฟันงวงช้างค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองทำยาสีฟันงวงช้าง มีดังนี้ค่ะ 1. ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 2. โพแทสเซียมไอโอไดด์ 3. น้ำยาล้างจาน 4. สีผสมอาหาร 5. หลอดทดลอง 6. หลอดหยดสี 7. ถาดรองอุปกรณ์ค่ะ
สำหรับขั้นตอนการทดลอง ยาสีฟันงวงช้างมีดังนี้ครับ 1. ใส่สารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงในขวดแก้วครับ 2. เทน้ำยาล้างจานลงไป และเทสีผสมอาหารตามลงไปครับ 3. ใส่ผงโพแทสเซียมไอโอไดด์ลงไปครับ นับ 1 2 3 4 5
ว้าว เกิดมาเป็นยาสีฟันงวงช้างแล้วครับ สุดยอดไปเลยครับ
สรุปผลการทดลองมีดังนี้ค่ะ เมื่อไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมไอโอไดด์และน้ำยาล้างจานทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมี การคายความร้อน และเกิดฟองก๊าซผุดขึ้นมาอย่างมากมายค่ะ สำหรับประโยชน์การนำไปใช้ หรือประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยทั่วไปนะคะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะมีความเข้มข้นอยู่ที่ 3-90% เรามักจะนำมาใช้ในการฟอกสีอาหาร สารทำความสะอาด และใช้ฆ่าเชื้อโรคบริเวณผิวหนัง การทำน้ำยาบ้วนปากค่ะ นอกเหนือจากนั้นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่มีความเข้มข้น 90% ขึ้นไป สามารถใช้ในการเป็นเชื้อเพลิง ขับเคลื่อนจรวดได้ด้วยนะคะ
โอ้ว้าว สุดยอดไปเลยครับสำหรับการทดลองการทำยาสีฟันงวงช้างครับ ลำดับต่อไป ผมน้องเวและเพื่อนๆจะพาทุกท่าน ไปพบกับยอดนักวิทยาศาสตร์ครับ ไปกันเลยครับ
นักประดิษฐ์นักผลิตคิดค้น ให้ทุกคนได้รับความสบาย จากของเครื่องมือเครื่องใช้ จากของเครื่องมือเครื่องใช้พัฒนามากมาย สะดวกเจริญ เรามารู้จักคนช่างคิด เป็นนักวิทยาน่าสรรเสริญ มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เหลือเกิน มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เหลือเกิน อยากจะเชิญจำให้ขึ้นใจ นักประดิษฐ์นักผลิตคิดค้น ให้ทุกคนได้รับความสบาย จากของเครื่องมือเครื่องใช้ จากของเครื่องมือเครื่องใช้พัฒนามากมาย สะดวกเจริญ เรามารู้จักคน ช่างคิด เป็นนักวิทยาน่าสรรเสริญ มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เหลือเกิน มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เหลือเกิน อยากจะเชิญจำให้ขึ้นใจ